ลัยซัมเมอร์แคมป์บริษัทซีเนโร่จำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะผอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ตูนนะคะรับหน้าที่เป็นผอแคมป์นะคะ เอ่อ ก็อย่างแรกเลยต้องกล่าวต้อนรับทุกๆท่านก่อนนะคะ ขอต้อนรับสู่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของแคมป์นะคะ ก็จะเป็นวันที่เด็กๆได้โชว์สิ่งที่เขาได้เรียนมาจากครูทั้งทั้งทุกๆท่านแล้วก็ทีมงานที่ช่วยกันนะคะ เด็กๆตั้งใจมาก เด็กๆน่ารักมาก แล้วก็เด็กๆก็เป็นตัวของตัวเองมาก ที่บอกว่า วันวันแรกเราเจอกันแล้วใช่ไหมคะ วันที่สองมาสอนปรากฏว่า เอ่อด้วยความชราภาพอยู่โรงละครมานาน แค่ก้มลงไปคุยกับเด็ก แล้วจังหวะนั้นก็เป็น แป๊บขึ้นมากล้ามเนื้อหลังอักเสบ พอเด็กๆเห็นปุ๊บ คือยืดตัวไม่ได้เลยนะคะ ครูต้องมาหิ้ว แล้วก็ไปพาไปนั่งเก้าอี้ พอเด็กๆเห็น เด็กๆทำยังไงรู้ไหมคะ เด็กๆยกมือว่า ผมนวดเป็นครับ แล้วก็มาช่วยกันทุบหลังใหญ่เลยค่ะ ครูก็นึกในใจว่าทุบแต่ไหล่นะลูก อย่าลงมาที่หลัง ไม่อย่างนั้นครูจะแย่ได้นะคะ เด็กๆน่ารักมาก แล้วเขาก็มีความตั้งใจอย่างมากๆจริงๆ ที่จะทำโชว์ในวันนี้ เราคุยกันตั้งแต่วันแรกว่า คนดูจะมีความสุขได้ต้องเริ่มจากนักแสดงก่อน นักแสดงต้องส่งความสุขของตัวเองไปให้คนดู คนดูก็จะมีความสุข ตอนนี้นักแสดงเนี่ยเปี่ยมไปด้วยความสุขอยู่หลังเวที ขอเสียงให้นักแสดงหน่อยได้ไหมคะ นักแสดงตื่นเต้นมากแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ในส่วนของเราคนดูนะคะ มีความสุขให้เต็มที่อย่างที่นักแสดงตั้งใจจะทำให้เราดูนะคะ Enjoy the show ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณตูนกนิกาวีรวัฒน์นะคะผู้อำนวยการรัชดาลัยซัมเมอร์แคมป์บริษัทซีเนโร่จำกัดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผอ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเดอะแก๊งของเราหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
นี่เป็นไงคะ อ่า ไม่ยืนอยู่ลูก
เอายังไงลูกอย่ามองหาคุณพ่อคุณแม่
อย่าเพิ่งหาพ่อหาแม่ เรามีหน้าที่ต้องทำไปไหนคะลูกสาวค่ะ
หนูหนูไม่ได้มีโชว์เดียวค่ะลู
ไม่งงค่ะ
โอ้ยคุรีค่ะคุรีจะกลับบ้านได้ไหมคะวันเนี้ย
ฮะ
หน้าหน้าบานเข้าประตูบ้านไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดค่ะอ้าวเด็กๆยืนทำไมล่ะลูกเข้าข้างในสิคะ
ใจฟูไหมคะคุรี
ใจฟูมาก
ใจฟ
นั่งกรีดร้องตั้งูแต่ปลาดาวกับเจไดโยนแล้วรับได้เลยอะ
เพราะที่ผ่านมา ล่องลอยไปบนฟ้าครามงามดังฝันใฝ่ ไขว่คว้าเท่าไรต้องการจะได้มา เมฆสวยบนฟ้าอยากนำมาชื่นชม แต่แล้วเมฆนั้น ล่องลอยไปตามสายลม งามและเลือนหาย
ถึงวันที่สิบวันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะกลายเป็นว่าใจหาย เพราะว่าจะไม่ได้เจอเขาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งที่เราทำมา เราก็ทำงานกันเยอะมากในในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ มันมันเห็นเลยว่าเด็กเขา เขาทำได้มากกว่าที่เราให้ไปอีก เขามีอะไรของเขาเองที่มันแบบเซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเวลา แล้วมันมันทำให้รู้สึกว่า แต่ละคนมีสีของเขาอ่ะ แล้วมันมันมีเสน่ห์มากๆ แล้วแล้วทุกคนก็ แค่สิบเอ็ดวันเราเห็นเขาเขาผลิบานคนละนิดคนละหน่อยแค่นี้เรารู้สึกว่า โอ้โห มัน มันพูดไม่ถูกอะครับ คือ ในฐานะคนที่เป็นครูแล้ว พยายามที่จะ เคี่ยวกล่ำดุบ้างหลอกบ้าง เล่นละครบ้างหลอกล่อทุกอย่างชมบ้างนะครับ แล้วก็ ความความเหนื่อยมัน มันไม่มีความหมายเลย มันน้อยมากๆ แล้วพอเห็นวันนี้ที่เขาแบบ ดวงตาของทุกคนที่มันออกมา มันมันสะท้อนความรู้สึกของเขาแบบ มันไม่มีคำที่จะอธิบายได้ แล้วเชื่อว่า เด็กจะเก็บสิ่งนี้ไว้แล้ว มันจะ งอกต่อไปนะครับ ในในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่แล้วต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ มันเด็กๆจะไม่มีวันนี้ ถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คนที่จะก้าวหน้าและเป็น เพชรต่อไปอ่ะ มันจะเป็นเพชรที่ฉายแสงเองไม่ได้ ถ้าไม่มีคนเจียระไน นะครับ มันเริ่มต้นที่บ้านครับ ขอบคุณครับ
ร้องไปตามที่ใจ บรรเลง เพลงได้ดูก้องไป ดาวที่ฟ้า และฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ เราเห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้
ฉันจะเป็นดาวค่ะตบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ที่สุดที่สุดอ่าไม่เกาไม่ไม่เกาลูกไม่เกาอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ประดาวอยากรู้อะไรข้างล่างลูกอ่าประดาวอยู่นิ่งๆประดาวอยู่นิ่งคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนู้นไม่ได้อยู่ในนี้นะคะ
ปลาดาวมาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่เจอยังปลาดาว อ่า
เอาละค่ะ เป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะ หลังจากเรียนกันจนมาครบ สิบเอ็ด วันแล้ว ตอนนี้ต้องแจกใบประกาศกันแล้ว พอพูดว่าแจกใบประกาศต้องทำยังไงนะ ต้องทำยังไงนะฮืออ่า
ได้ยินคำว่าใบประกาศใบประกาศ
ใบประกาศแล้วต้องต้องยืนตรงนี้หรือถอยหลังฮือถอยหลัง ถอยหลังสิ มีเส้นไหมฮือ
ที่เขาได้ทำให้งานชิ้นนี้เกิดขึ้น ถ้าเด็กๆ enjoy กระบวนการที่ได้ทำมาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไง เขามีความสุขค่ะ เขาจะไม่ได้จำแค่วันนี้ที่เป็นวันโชว์ของเขาวันเดียวเท่านั้น แต่เขาจะจำระยะทางในการเดินทางของเขาจนมาถึงจุดจุดนี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้เขามี day one ที่เขาได้เริ่มต้น เราไม่ทราบว่าต่อไปเขาจะ enjoy จะอยู่บนเส้นทางนี้ไหม แต่อย่างน้อยๆเขาได้เริ่มต้นแล้ว ถ้าเขาเริ่มแล้วเขาไม่ชอบ เขาก็รู้ว่าเขาไม่ชอบ เขาก็หาเส้นทางอื่น แต่ถ้าเขารู้ว่าเขาชอบ เขาก็จะได้ต่อสู้ต่อไปเพื่อให้ไปถึงฝันของเขานะคะ ก็ สนับสนุนเด็กๆต่อไปนะคะฝากด้วยนะคะถ้าเปลี่ยนเส้นทางก็ไม่เป็นไรค่ะวันไหนก็มานั่งเป็นคนดูก็ได้ถ้าอยากจะสานต่อเส้นทางนี้ก็ฝึกต่อไปที่นี่ก็ยินดีต้อนรับเราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ คุณครูทั้งหลายแหล่ก็เริ่มต้นจาก
ตั้งแต่อายุสิบเก้า
stage บ้างนักแสดงบ้างจนมาถึงตรงจุดนี้นะคะขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ
ขอบพระคุณนะคะคุณกรินนะคะ
เอาละ
สุดท้ายของ อาร์ หนึ่งนะคะเด็กหญิงภัทรฤทัยว่องอำไพประเสริฐน้องใยไหมค่ะ อาร์ หนึ่งเรียบร้อยแล้วใบประกาศใครคะถือให้มั่นนะคะยึดกลับนะคะเด็กๆค่ะ เริ่มที่ อาร์ สอง นะคะ น้องคนแรกเลยค่ะเด็ก